สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเรือโทปกครอง มนัส ธาตุพลินเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือในฐานะโฆษกกองทัพเรือ กล่าวถึงกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปเหตุการณ์ชายซึ่งอ้างตนว่าเป็นข้าราชการสังกัดกองทัพเรือมีลักษณะอาการมึนเมาและพูดจาข่มขู่เจ้าหน้าที่ตำรวจขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งว่าจากการตรวจสอบพบว่าชายคนดังกล่าวเป็นข้าราชการสังกัดกองทัพเรือจริงโดยทางด้านกองทัพเรือขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่สมควร ทางด้านพลเรือโทปกครองก็บอกว่าทั้งนี้เนี่ยพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือได้รับรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วพร้อมทั้งสั่งการให้หน่วยต้นสังกัดเรียกตัวนายทหารผู้ก่อเหตุเข้ารายงานตัวอย่างเร่งด่วนและให้เจ้าหน้าที่สารวัตรทหารเรือควบคุมตัวนายทหารคนดังกล่าวนำไปเข้ารับการธำรงวินัยณศูนย์ธำรงวินัยกองทัพเรือพร้อมกับดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงเพื่อลงโทษทางวินัยต่อไปนี่ฮะคุณผู้ชมไปดูสิครับไปดูกรณีที่ทางด้าน นายทหารเรือคนนี้เนี่ยนะครับได้พยายามที่จะ หาเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปปฏิบัติงานแล้วก็มีการแอบอ้างบอกว่าตัวเองนั้นเป็นเพื่อนโจ๊กเดี๋ยวจะมีการสั่งย้ายทั้งโรงพักนะครับลองไปดูบางช่วงบางตอนนะครับซึ่งการใช้คำพูดนั้นเนี่ยนะก็ใช้คำพูดที่หยาบคายแต่ว่าเวลานี้เนี่ยกองทัพเรือนั้นก็บอกว่ามีการสั่งธำรงวินัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้เหี้ยนี่มันเมืองเมืองทหารเรือนะเว้ยไม่ใช่เมืองตำรวจไอ้สัตว์ ตำรวจไปอยู่ไกลๆไอ้คุย มึงกลับโรงพักไปไอ้สัตว์ คุยอะไร ขอให้มันปิดไฟเดี๋ยวนี้ไม่กูเดินไปต่อยมันกูบอกให้มันปิด กูบอกให้มันปิด เนี่ยทหารเรือแม่งนั่งอยู่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์มึงกูควรต้องตีนทหารเรืออย่างนี้เหรอเดี๋ยวกูสั่งทหารเรือกระทืบมึงนี้ก็ได้เหี้ยหีบ นี่สัตหีบนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงย้ายกลับไปเลยมึงอยากไปอยู่ที่ไหนกูย้ายให้ เดี๋ยวกูบอกไอ้โจ๊กย้ายให้ไอ้สัตว์มึงอยากไปอยู่ไหน มึงบอกกูไม่ให้โจ๊กมึงให้ มึงไม่ให้เกียรติกู
พี่คะพอดี
ก็เรื่องของมัน เรื่องของมันกูบอกไปในเพื่อนไอ้โจ๊กมันไม่ให้เกียรติกูไง
มากครับขอบคุณนะครับ
ควยรอเพิ่มปรับควย เดี๋ยว
เราข้าราชการเหมือนกันครับนาย
แล้วมึงก็กลับบ้านไปสิ
ผมมาทำตามหน้าที่ครับนาย
ก็หน้าที่ของกูเหมือนกันกูมีหน้าที่มาแดกเหล้าเอาตังค์ให้เจ้าของร้านเขาน้อยอย่างเพื่อนกู กูย้ายแม่งทั้งโรงพักเลยพรุ่งนี้กูโทรหาเก๋ย้ายแม่งทั้งโรงพักเลย มึงยังมองหน้ากูอีก มึงคิดว่ากูบ้าเหรอ กูจะเดินไปตียัดปากมึงก็ได้เหี้ย มึงยิงกูไม่ได้หรอก เพราะกูยิงมึงวินาทีเดียวพอมึงจะชักปืนออกมามึงตายไปแล้วไอ้สัตว์ มึงเดินมาจับกูเลย กูว่ามึงจับกูไม่ได้หรอก มึงเดินมาจับกูเลย มึงเดินมาเลย มึงกล้าวัดกูป่ะ มึงกลับไปเลยเยี่ยมเหม็นทุกวัน กลับไปเวลานี้กูยิงโดนกระบาลมึงอะตอนเนี้ย มึงหยิบปืนชักออกมามึงก็ซวยแล้วไอ้ควย ตำรวจควย พวกมึงฝึกไม่ได้หรอกกูหรอก มึงไปถามไอ้โจ๊กกูไอ้โจ๊กเพื่อนกูว่ากูมือปราบของประเทศไทย มึงรีบไปเลยตำรวจชั้นผู้น้อยไอ้สัตว์ สี่เจ็ดใหญ่ไหมประเทศเนี้ย กูเป็นเพื่อนนอตอสี่เจ็ด มึงอย่ามาทำกวนส้นตีนแบบนี้มึงกลับบ้านไป โอเคป่ะ มึงมองกลัวทำควยอะไรเดี๋ยวเอาขวดเบียร์เขวี้ยงหัวกระบาลมึงเลย กูเตือนยังไม่เชื่ออีกเดี๋ยวกูย้ายทั้งโรงพัก มึงมองกูทำควยอะไรไอ้สัตว์ มึงกลับไปเลยเดี๋ยวจะเสียศักดิ์ศรีตำรวจ มึงกลับไปเวลานี้ กูใหญ่ครับไม่เล่นจริง กูแค่เป็นหาเรื่องโง่ๆมาแดกเหล้า นายกตู่กูเรียกพี่โอเคป่ะ ฮะมึงมองกูทำพี่อะไรสัตว์
ใจเย็นใจเย็น
ปฏิบัติหน้าที่นะครับนาย
ก็มองหน้ากูกูเตือนแล้วจุกแจ๊คนิเคิลนี่นะเหี้ยกระจอก มึงยังกลางอยู่อีก มึงรู้จักเนวี่ซีลไหม ฮะ มึงดูถูกมนุษย์กบนะยืนกลางอยู่เนี่ย กูจบซิลอเมริกาด้วย